ขอบคุณทุกท่านที่มารวมตัวกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณเป็นอย่างมากที่ยังคงยืนหยัดแม้ฝนจะตก ขอบคุณเป็นอย่างมากที่ยังคงอยู่กับพวกเรา แม้เจ้าหน้าที่จะตึงกำลังมากขนาดไหน พี่น้องคะ
ค่ะ
ในวันนี้นะคะ พวกเราราษฎรหยุดAPEC 2022 เรามีจุดประสงค์ ในการที่จะนำเสนอประเด็นต่างๆ เชิงทรัพยากร ที่เราได้รับผลกระทบมาโดยตลอด แต่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเมินเฉย ไม่เลือกที่จะพูดถึงปัญหาที่แท้จริงของปัญหาเชิงทรัพยากรค่ะทุกท่าน ทุกท่านคะ นโยบาย BCG ที่หลาย ๆ ท่านได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เมื่อกี้บนเวทีนี้ ทั้งหมดนั้นล้วนก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาและนายทุนเพียงเท่านั้นค่ะพี่น้อง เราประชาชนผู้เป็นเจ้าของสิทธิ์ในทรัพยากรเหล่านั้น ไม่แม้แต่จะได้มีโอกาสในการที่จะออกแบบนโยบายเหล่านั้นเลย แต่พี่น้องคะ นโยบาย BCG ตัวนี้จะเป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาจะผลักดันในการประชุมเอเปกในครั้งนี้ค่ะพี่น้อง ในเวทีเอเปกที่มีชาวต่างชาติมากมาย มีมหาอำนาจมากมาย รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชากำลังจะผลักดันนโยบายที่ประชาชนอย่างเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียวและจะชุบมือเปิบในครั้งนี้ค่ะ
มันโง่ฝรั่งตบหัวมันเล่นแล้วแป้งแป้งแป้งเลย
เพราะฉะนั้น มันเลยเป็นความจำเป็นเป็นอย่างมากค่ะว่าทำไมพวกเราราษฎรหยุดAPEC 2022 ถึงต้องมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วประกาศให้คนเหล่านั้นรู้ว่าเราไม่ต้องการให้เกิดนโยบายแบบนั้นเกิดขึ้น ถ้าหากเกิดขึ้นเราจะคัดค้านอย่างถึงที่สุด เราขอเรียกร้องให้มีการหยุดAPEC 2022 ค่ะ
เขาตบหัวมันเล่นแล้วฝรั่งตบหัวเล่นแป้ง
นโยบายเหล่านั้นจะต้องไม่ถูกดำเนินการต่อ เพราะอะไร เพราะถ้าหากนโยบายเหล่านั้นถูกดำเนินการต่อ เราไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้เราจะสามารถคัดค้านท้วงติง หรือเรียกร้องอะไรได้บ้าง เพราะทุกครั้งที่รัฐบาลดำเนินการไปแล้ว มันไม่เคยที่จะรอเรา มันไม่เคยที่จะนึกถึงเรา และมันเลือกที่จะทิ้งเราไว้ข้างหลังค่ะพี่น้อง
กินข้าวกับเกลือ
ในขณะที่ รัฐบาลพยายามใช้เวทีเอเปกในการชุบตัวในการสร้างผลงานของรัฐบาลตัวเองก่อนการเลือกตั้ง เขานำเสนอนโยบายที่มันเป็นเหมือนจะดูเป็นสากล BCG หลากหลายประเทศให้การยอมรับค่ะ อันนี้เราเข้าใจได้ แต่ในเนื้อในของ BCG ที่ถูกผลักดันโดยรัฐบาลประยุทธ์นั้น มันไม่มีประชาชนเป็นหนึ่งในสมการความเกี่ยวข้องนั้นเลย ผลประโยชน์ต่างๆไม่ได้คิดถึงประชาชนเป็นหลักเป็นอันดับแรก ตัวแทนรัฐบาลเองก็เป็นคนพูดกับเราด้วยซ้ำว่านโยบายเหล่านั้นมันดีนะมันดีมากต่างชาติให้การยอมรับแต่หากประชาชนอยากจะท้วงติงอะไรก็ค่อยไปว่ากันทีหลังแล้วกันอย่างนี้มันใช่เหรอคะพี่น้อง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการที่รัฐบาลนี้ทำให้เราเห็นว่าเราประชาชนเนี่ย เป็นความสำคัญรอง จากรัฐบาลกันเองและกลุ่มทุนอยู่เสมอ หากมันเกิดการดำเนินนโยบายใดขึ้นมาแล้วมันส่งผลกระทบกับทรัพยากรที่มันเป็นสิทธิของประชาชนของพวกเรา เราจะสามารถท้วงติงได้ไหมเราจะสามารถคัดค้านได้ไหมเราจะสามารถยื่นข้อเรียกร้องว่าเรากำลังโดนริดรอนสิทธิ์ได้ไหม เราไม่มั่นใจเลยค่ะ ทั้งหมดนั้นสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำมันไม่ได้มีผลประโยชน์ตกกับพวกเราประชาชนเลยพวกมันกำลังใช้เวทีเอเปก
เฮ้ยหมาตัวไหน
ไฟดับนะคะท่านผู้ชม
หมาตัวไหนเหยียบสายไฟวะ
เราไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้
มันแรงไปถึงหูละมั้ง
ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมขณะที่เรา
เป็นถึงหูละมั้ง
กำลังยื่นข้อเสนอของเรากำลังเรียกร้องกำลังใช้สิทธิเสรีภาพ
คนเมืองดับนะครับ
เอาไหมเอาไหม
ของเราเราไม่รู้ว่าทำไมไฟเราถึงดับ
มึงอยู่มึงไม่ได้ประชุมอ่ะพวกจะยกไปหมดเลยเอาไหม
เหมือนกับที่เราไม่รู้ เหมือนกับที่เราไม่รู้ว่าทำไมพี่น้องต่างจังหวัดที่กำลังมาทำไมพวกเขาถึงโดนสกัดกั้น
เอาไหม อยู่ตรงนี้ถอดปลั๊กอ่ะ ตัดสายอ่ะ มันสั่งกฟผ
ทำไมพวกเขาถึงโดนค้นรถ
มาตัดสาย ถ้ามึงอยาก
พี่น้อง
ได้
พูดแทรกครับ
ที่อยู่ต่างจังหวัดทุกคนเขาได้รับปัญหาจากการจัดการทรัพยากรที่ไม่ถูกต้องของรัฐ
ที่หาข่าวที่ได้เงิน
พูดแทรกมันเข้าแล้วมัน
ไฟมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
พวกเขาเหล่านั้นที่กำลังเดินทางมาทุกคนกำลังได้รับพบเจอปัญหาที่มันเกิดจากการจัดการทรัพยากรที่ไม่ถูกต้องของรัฐและเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพวกเขาถึงถูกสกัดกั้น ทำไมพวกเขาถึงโดนค้นรถทั้งที่เขามีแค่ตัวกับป้ายผ้าที่ต้องการยืนยันว่าเราต้องการหยุดเอเปก 2022 เพราะมันไม่ชอบธรรมเลย ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะคะพี่น้อง ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นแต่บอกได้เลยว่าตั้งแต่มีการประกาศว่าราษฎรจะออกมาหยุดเอเปก 2022 มันมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายค่ะ
ครู่ที่มีไฟดับที่ลานคนเมือง
พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดหลายคนที่ขับเคลื่อนเชิงทรัพยากรขับเคลื่อนเรื่องที่ดินขับเคลื่อนเรื่องผืนป่า พวกเขาถูกคุกคามเจ้าหน้าที่ไปล้อมบ้านเจ้าหน้าที่ไปหาที่บ้านกอรมนโทรตามรายวัน เราไม่เข้าใจว่าการที่เราพูดถึงประเด็นเชิงทรัพยากรที่มันเกี่ยวข้องกับปากท้องของพี่น้องโดยตรงทำไมต้องถูกคุกคามขนาดนี้
มันผิดตรงไหน
จนถึงณตอนนี้เราก็ยังยืนยันอย่างหนักแน่น ว่าเราไม่เห็นด้วยกับนโยบาย BCG ที่รัฐบาลประยุทธ์พยายามผลักดัน เพราะนโยบายนั้นเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดเดียวเราไม่ได้รับผลประโยชน์จากตรงนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวมีเพียงกลุ่มนายทุน ที่มันเป็นคนรวย แล้วมันก็กัดกินเรามันเอาทรัพยากรทุกอย่างไปจากเราแล้วมันก็เอาไปขายกันเองเอาไปขายให้ต่างชาติ สุดท้ายผลประโยชน์ทุกอย่างพวกมันควบรวมไว้กับพวกตัวเองเท่านั้นประชาชนอย่างเราถูกผลักออก ให้เป็นเพียงแค่แรงงานให้เป็นเพียงแค่ไพร่ทาสของพวกมันในการหาผลประโยชน์ผลกำไรให้กับคนพวกนั้นเพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้น ในฐานะ พวกเราราษฎรหยุดเอเปก 2022 ขอยืนยันตรงนี้ว่าเรามีข้อเรียกร้อง3ข้อที่ชัดเจน ต่อรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา และเราต้องการที่จะพูดให้เวทีต่างชาติได้รับฟังด้วยเช่นเดียวกันว่า รัฐบาลชุดนี้ไม่มีความชอบธรรมที่จะเป็นตัวแทนเราไม่มีความชอบธรรมที่จะเป็นเจ้าภาพไม่มีความชอบธรรมใดๆทั้งนั้นที่จะเอาทรัพยากรในประเทศที่มันเป็นสิทธิของประชาชนไปหากินกันเอง เราต้องการยืนยัน ข้อแรก นโยบาย BCG ที่ดูเหมือนจะดีแต่มันไม่มีประชาชนอยู่ในนั้นเราไม่ต้องการเราขอให้ยกเลิกซะ นโยบาย BCG ที่มันจะเอาทรัพยากรของเราไปหาผลประโยชน์กันเองเราขอยกเลิกมันทิ้งเสีย ข้อที่สอง ประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าฟังอยู่ สำนึกตัวเองให้ดีว่าตัวเองนะตอนนี้ก็ไม่มีความชอบธรรมอะไรหลงเหลืออยู่แล้วจากสิ่งที่คุณทำกับประชาชน เพราะฉะนั้น ยุติบทบาทการเป็นเจ้าภาพเอเปกซะ ยุติบทบาทการเป็นประธานการประชุมเอเปกซะ เพราะคนอย่างคุณมันไม่มีความชอบธรรมแล้วอย่าลีอาจเอาเวทีนี้มาชุบตัวมาเป็นผลประโยชน์ของพวกคุณกันเอง อย่ามาสร้างภาพ
ขายของกับเด็กน้อยยังเขาเด็กน้อย
ข้อที่3พวกเราสิ่งที่พวกเราราษฎรเรียกร้องกันมาตลอดระยะเวลา2 ปีคือการให้ประยุทธ์ออกไปใช่ไหมคะ แต่มันก็ไม่ออก ทำอยู่ทุกทางมันก็ไม่ออกมันตอบโต้เราด้วยการยัดคดีให้เราสลายการชุมนุมบุกจับล้อมบ้านเพื่อนเรานั่นคือสิ่งที่พวกมันทำ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราราษฎรหยุดเอเปกขอเรียกร้องให้ประยุทธ์จันทร์โอชายุบสภา เปิดทางให้เรานำไปสู่การเลือกตั้งการเลือกตั้งที่ประชาชนจะได้เป็นคนกำหนดชีวิตของพวกเรากันเองจะได้เป็นคนกำหนดว่าใครที่เราจะไว้ใจให้มาบริหารประเทศเราบริหารทรัพยากรเราบริหารงบประมาณเรา เราจะได้มั่นใจให้ได้ว่าเขาเหล่านั้นจะทำเพื่อเราจริงๆไม่ใช่เอาทรัพยากรของชาติของประชาชนไปหากินกันแล้วเอื้อให้กับนายทุนที่มันรวยอยู่แล้ว แน่นอนว่าสิ่งที่ต้องตามมานั่นก็คือการเลือกตั้งใช่ไหมคะการเลือกตั้งเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันต้องนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นฉบับของประชาชน 100% ที่มันตอบสนองต่อเจตจำนงของประชาชน 100% รัฐธรรมนูญที่จะเป็นเครื่องมือที่เรามั่นใจได้ ว่าประเทศนี้มันจะถูกขับเคลื่อนอย่างเป็นความเป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มที่ มันจะถูกขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ที่นึกถึงประชาชนเป็นอันดับแรกไม่ใช่กลุ่มชนชั้นนำและกลุ่มทุนและสถาบันใดก็ตาม
ประชาชนคือพ่อทุกสถาบัน
สิ่งที่เรายื่นข้อเรียกร้องไป3ข้อนี้ เราต้องการยืนยันถึงจุดยืนที่ว่า ไม่ว่าอย่างไรก็ตามประชาชนทุกคนคือเจ้าของอำนาจคือคนที่มีสิทธิ์คือคนที่มี ความชอบธรรมที่จะ ใช้ทรัพยากรของเราและประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องออกไปณวันนี้เราได้ปักหลักแล้ว เราได้ปักหลักแล้ว การชุมนุม มันเริ่มตั้งแต่5 โมงตั้งแต่เวทีรัน เราต้องการที่จะนำเสนอข้อเท็จจริงต่างๆที่รัฐบาลพยายามปิดบัง เราต้องการนำเสนอข้อเท็จจริงต่างๆที่กลุ่มทุนพยายามกดเราไว้ ข้อเสนอเหล่านี้เราอยากให้มันส่งเสียงให้ไกลไปจนถึงเวทีต่างชาติเพื่อเตือนเขาว่าหากจะทำข้อตกลงอะไรกับรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาอย่าได้คิดฝันว่าประชาชนอย่างเราจะยอมรับด้วย และให้เขารู้ด้วยว่า หากเขาเหล่านั้นไปตกลงอะไรกับรัฐบาลชุดนี้ มันจะส่งผลกระทบกับประชาชนคนในชาติในระยะยาวแบบที่พวกเขาเองก็นึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ
มันตัดสินใจเองคนเดียวเราไม่คิดเองเราก็ทำเอง
สิ่งที่พวกเราต้องการยืนยัน เราจะปักหลักอยู่ตรงนี้ยื่นข้อเสนอของเราในวันนี้เราได้มีการวิพากษ์วิจารณ์นโยบาย BCG ไปบางส่วนแล้ว แต่พรุ่งนี้ค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้จะมีการขยายความถึงความเลวทรามต่ำช้าของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาที่มันเอื้อกับกลุ่มทุนเราจะแฉมันเราจะทำให้มันเห็นว่าเราเองไม่ได้โง่และเราก็รู้ว่าพวกมันกำลังทำอะไรกันอยู่ วันพรุ่งนี้อยากให้ทุกท่าน เตรียมตัวเองให้พร้อมกิจกรรมมีตั้งแต่เช้าค่ะพี่น้องกิจกรรมมีตั้งแต่เช้า เริ่มต้นตั้งแต่7 โมงเป็นต้นไปจนถึงตอนค่ำเลยเราจะอัดแน่นข้อมูลข่าวสารทุกอย่างข้อเท็จจริงสถานการณ์จริงที่ประชาชนอย่างเราถูกกดขี่จากทั้งรัฐบาลประยุทธ์และกลุ่มทุน สิ่งที่เราจะทำคือเอาปัญหาที่มันอยู่ในพื้นที่แล้วรัฐพยายามเมินเฉยเอาออกมาแฉมันในกลางเมืองนี่และให้ต่างชาติก็ได้รู้ประชาชนคนอื่นก็ได้รู้และจะได้เข้าใจว่าประเด็นเชิงทรัพยากรมันเกี่ยวเนื่องกับปากท้องเราอย่างไร วันที่ 18วันที่ 18พรุ่งนี้เรามาเนื้อหาอัดแน่นกันใช่ไหมคะ ส่วนวันที่ 18เตรียมรองเท้าผ้าใบ เตรียมกระเป๋าใส่น้ำ เตรียมตัวกันให้พร้อมหมวกแว่นใดๆก็ตามที่จะเหมาะสมแก่การเคลื่อนตัวของพวกท่าน เพราะพวกเราราษฎรหยุดเอเปกจะรวมพลกันที่นี่ในวันที่ 18 ในตอนเช้าแล้วเราจะเดินด้วยขาของพวกเราไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เราจะเดินไปพร้อมกับข้อเรียกร้องพร้อมกับหัวใจที่เราอยากจะปกป้องทรัพยากรของพวกเราเราจะเดินไปกับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่เราจะเดินไปพร้อมกับบุคคลที่ถูกกดขี่ทั้งหลายแล้วทำให้เวทีต่างชาติและรัฐบาลไม่ได้รู้ว่าภาคประชาชนอย่างพวกเรามันเข้มแข็งแค่ไหน ใคร ที่กำลังตัดสินใจ ว่าการหยุดเอเปกนี้มันจะดีต่อประชาชนหรือไม่อยากให้มาฟังข้อเท็จจริงที่มันจะถูกขยายในวันพรุ่งนี้ค่ะ อยากให้มาฟังว่าทำไมเราถึงมีความจำเป็นอย่างมากจะต้องมาชุมนุมกันที่นี่ปักหลักค้างคืนแล้วแด้นด้นเดินไปถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สิ่งที่เราต้องการนำเสนอ ถ้าหากท่านเปิดใจฟัง แน่นอนเลยว่าพวกท่านเองจะเข้าใจค่ะจะเข้าใจแล้วจะออกมาปกป้องสิทธิที่มันเป็นของประชาชนด้วยกัน แล้ววันที่ 18มันจะเป็นการรวมตัวใหญ่ของภาคประชาชนและเราจะเดินไปให้ใกล้ที่สุดต่อให้ตำรวจมันกั้นเราเราก็จะบอกมันว่านี่คือประเด็นที่เกี่ยวกับปากท้องนี่คือประเด็นที่เกี่ยวกับทรัพยากรของชาติมันส่งผลกระทบถึงพวกคุณด้วยเหมือนกันเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นเปิดทาง เราจะไปศูนย์ประชุม เราจะไปส่งเสียงเราจะไปยื่นข้อเรียกร้องเราจะไปแฉรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามันกำลังชุบตัวและมันกำลังทำการโดยพละการเอาประชาชนเป็นที่บังหน้าแต่สุดท้ายแล้วมันต้องการหาผลประโยชน์เพื่อพวกมันเองและกลุ่มทุนที่แม่งรวยอยู่แล้ว
โอ้สุดยอดน่าจะเกิดเป็นหลานย่าโมแทนไอ้แลมม่องแลมม่องนะ
เพราะฉะนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พี่น้องท่านใดที่กำลังตัดสินใจและติดตามอยู่ กำลังสงสัยถึงการเคลื่อนไหวในครั้งนี้พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญมากที่อยากให้พี่น้องมารับฟังข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ค่ะ พรุ่งนี้สำคัญมากๆส่วนวันที่ 18 ท่านจะตัดสินใจว่าจะเดินไปกับเราหรือไม่เดินไปกับเราเราไม่ว่า แต่เราทั้งหมดที่ยืนอยู่ตรงนี้ อย่างน้อยเราก็ยืนยันว่าต่อให้มีอะไรมาขวาง กั้นต่อให้เรามีเพียงน้อยนิดหยิบมือก็ตามเราก็จะเดินไปเดินไปให้สุดเดินไปให้ถึงเวทีเอเปกเดินไปให้ถึงประยุทธ์จันทร์โอชาเดินไปให้เห็นว่าสาธารณชนทั้งหลายสังคมพี่น้องทุกคนที่อาจจะยังไม่ได้สนใจการเมืองมันมีประเด็นเชิงทรัพยากรที่เราต้องปกป้องที่เราต้องหวงแหนมันมีผืนป่ามีอาหารมีอากาศที่เราต้องขยายความว่าประเด็นเหล่านี้นั้นเกี่ยวข้องกับโครงสร้างทางการเมืองอย่างไร อยากให้ทุกท่าน เตรียมความพร้อมตัวเองให้ดีนะคะ เตรียมความพร้อมตัวเองให้ดีนะคะ พรุ่งนี้ เจอกันตั้งแต่7 โมง เจอกันตั้งแต่7 โมงเวทีนี้จะเปิดตั้งแต่7 โมง เราจะมีวงพูดคุยถกเถียงถึงนโยบายต่างๆนำเสนอปัญหาในแต่ละพื้นที่ รวมถึงเราจะปักหมุดหมายกันในวันที่ 18 อยากให้ทุกคนเตรียมความพร้อมตัวเองให้พร้อมหากใครจะมานอนค้างที่นี่มานอนค้างได้ค่ะ ใครบอกว่าให้เราไม่นอนค้างเราจะนอน ที่นี่แผ่นดินนี้ไม่ว่าตารางนิ้วไหนในประเทศไทยมันเป็นสิทธิอันชอบธรรมของประชาชนที่จะออกมาใช้สิทธิเสรีภาพเพราะฉะนั้นพี่น้องมาจากต่างจังหวัดถ้าอยากไล่ก็ลองดู คืนนี้เราจะนอนที่นี่ พรุ่งนี้เราก็จะนอนที่นี่ แล้วถ้าใครไม่มีที่นอนใครอยากมาร่วมการชุมนุมใครอยากมาฟังเนื้อหาแล้วไม่มีที่นอนเราต้อนรับค่ะและเราจะนอนที่นี่ด้วยกัน สุดท้ายนี้ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านอย่างจริงใจค่ะ อย่างจริงใจ มันเป็นเวลาล่วงเลยมานานมากแล้วที่ปัญหาเชิงทรัพยากรนั้นมันเกิดขึ้นอย่างเข้มข้น คนที่ต่อสู้ในแต่ละท้องที่ถูกกดดันอย่างหนักมากแต่สังคมแทบไม่ได้รับรู้เลย วันนี้ขอขอบคุณอย่างจริงใจพี่น้องทุกท่านที่อยู่ที่นี่พี่น้องทุกท่านที่ดูไลฟ์อยู่ที่ทางบ้านขอบคุณค่ะที่หันมาเห็นปัญหาเชิงทรัพยากรที่มันเกี่ยวกับปากท้องของพวกเรา เกี่ยวเนื่องกับกลุ่มทุนที่มันไปแอบมุมมิบกันอยู่ในภายหลัง เกี่ยวเนื่องกับปัญหาเชิงโครงสร้างที่ถ้าหากว่ารัฐบาลเป็นรัฐบาลอื่นที่ไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชาเราคงไม่ถูกเบียดเสียด ถูกริดรอนทรัพยากรมากขนาดนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ยังให้ความสนใจ และขอบคุณทุกท่านที่กำลังชั่งใจและตัดสินใจมาร่วมเดินกับพวกเราในวันที่ 18 นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นน้องมายด์ ภัสราวลีนะคะ น้องมาย